พอลงไปลงเดินลงไปที่วัดเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเดินลงละ หลังจากแสดงธรรมหรือพูดธรรมะอัตธรรมะเสร็จเนี่ย อะไรมันเรียบร้อยแล้วหัวสมองก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเนียนโปร่งแล้วนะร่างกายอะไรเรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมน้อยๆออกแล้ว นะก็เดี๋ยวลงไปก็จะเอาธรรมะไปขึ้นเน็ตก็ก็คงจะบางทีก็ขึ้นก่อนฉันอาหารหรือว่าในขณะฉันก็ออกอัดเอาธรรมะขึ้นเน็ตไปเรื่อยๆหรือฉันบางทีก็วุ่นวายมากก็ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเอาขึ้น นะเป็นการที่เรียกว่าบันทึกเหตุการณ์ประจำวันจะประจำวันไว้ การนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็มีความสบายทางกายไปอีกอย่างหนึ่งทำให้ปล่อยวางได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติธรรมะเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในป่าในเขาหรืออยู่ในบ้านในเมืองหรือว่าในที่วุ่นวายก็ได้ถ้าเราปฏิเรารู้หลักการปฏิบัติแล้วเราเคยปฏิบัติผ่านมาบ้างแล้วได้ผลบ้างแล้วเนี่ย เราปฏิบัติที่กายเราปฏิบัติที่จิตเรานั่นเอง เรื่องอุปกรณ์สถานที่อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในการที่จะทำให้เราปฏิบัติ ถึงได้บอกว่ามีสถานที่สัปปายะธรรมะที่เหมาะกับจริตของเราธรรมะสัปปายะครูบาอาจารย์หรือเพื่อนสหธรรมิกสัปปายะ อาหารสัปปายะบางคนก็อาจจะพอใจในอาหารเนื้อสัตว์บางคนก็พอพอใจในอาหารเจมังสวิรัติ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ห้ามแต่ท่านก็ไม่ได้ให้ใครเข้าไปยึดติดในเรื่องอาหาร นะก็ฉันอาหารเพียงเพื่อให้มันอิ่มท้องพอให้มันอยู่รอดได้ก็เอาแล้ว นะเพื่ออะไรเพื่อการประพฤติปฏิบัติปฏิบัติเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์ทำพระนิพพานให้แจ้ง เราไม่ไปตะเกียกตะกายตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ เราแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรจนตึงเกินไปจนกระทั่ง รักษาจิตจนกระทั่งเข้าฌานไปเลยอย่างนั้นแล้วก็ไปติดอยู่ในอำนาจฌานกันไม่ใช่ เพราะในโลกนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะมันไตรลักษณ์ เป็นลักษณะของโลกมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ถึงตัวนี้ ก็ดูที่ว่าพระที่ท่านเก่งๆที่เข้านิโรธสมาบัติเนี่ย พอออกจากนิโรธมาก็ถามคนว่าเออพระพุทธเจ้าอยู่ไหนพวกพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ไหนโอ้ก็บอกว่า นิพพานไปหมดแล้วไปตั้งนานแล้วอ้าว ท่านมัวแต่เข้านิโรธ สมาบัติไม่รู้อิโนอิเนเลยพอออกมาจากนิโรธนี่ นะก็เลยพอรู้ว่าพระพุทธเจ้านิพพานตัวท่านเองก็เลยจำเป็นที่จะต้องนิพพานเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยบางทีนะมันเป็นการเป็นหลง ไปยึดอยู่ในอัตตาตัวตนอันนั้น ไปหลงอยู่ นะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจ ตอนนี้ก็แสงแดดก็ออกเต็มที่แล้ว แต่ก็เราก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างที่เล่าให้ฟัง นะเรื่องของอารมณ์ปฏิบัติเนี่ยพอมามาถึงทาง สองแพร่งแล้วในวันเนี้ย จากที่เคยที่ว่าเมื่อประสบอากาศเย็นๆก่อนสว่างแล้วเราก็เอาเสื้อคลุมกันหนาวมาสวมเอาไว้เพื่อ เราจะได้อยู่แบบสบายๆไม่ต้อง ไปกุลีกุจออะไรมากน้อยนักจนกระทั่งสว่าง รักษาอุณหภูมิในร่างกาย หรืออาศัยเสื้อคลุมนี่เรียกว่าอามิสสุขสุขโดยอาศัยอามิสอาศัยเสื้อคลุม คราวนี้เราก็ ลองไม่ใช้เสื้อคลุมดูมาถึงทางทางสามแพร่งหรือทางสองแพร่งอะไรก็ช่างว่าจะเดินทางไหนดีวะ วันนี้เราจะใส่เสื้อคลุมไหม หรือว่าวันนี้เนี่ยเราจะทดลองดูอ้าวก็ลองก็เลยทดลองดูที่จะถ้าไปไม่รอดก็จะเอาเสื้อคลุมมาใส่ แต่เพราะว่าเรา เราเคยทำได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วล่ะ แต่เพียงมันมาถึงว่าในปีนี้ ก็เริ่มจะเริ่มจะหมดหนาวแล้ว ก็ลองนี่เราวันนี้ลองนี่ ถ้าทนได้ก็แล้วไปได้หมายถึงว่าถ้าความเพียรความพยายามนะ ก็กว่ามันจะสว่างกว่าจะพระอาทิตย์จะขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีความเพียรพยายามเราก็ต้องเอาเสื้อคลุมมาใส่อีกครับ แล้วก็ต้องพรุ่งนี้เราก็ต้องทำอีกวันนี้เราลองเลย สร้างภูมิต้านทานปรากฏว่าทำได้สำเร็จก็คืออดทนจนกระทั่ง สว่าง นะก็ เราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ซึ่งวันต่อไปก็ง่ายขึ้นแล้วเพราะว่า ในวันนี้เวลานี้เรารื้อฟื้นอารมณ์ นะสร้างภูมิต้านทานภายในขึ้นมาแล้วก็จิตใจของเราก็เริ่มมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับมัน ถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้แล้วเราก็ต่อสู้ขึ้นไปสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆยกเว้นแต่เราจะไม่ทรงอารมณ์แค่นั้นเอง